ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ หลังที่ไปเฮ็ดงาน ออกกะมาครับ เข้างานกะดึก ออกงานกะดึก หลายคนก็อาจสิไปเที่ยวนะครับ หลายคนก็อาจสินั่งกินเบียร์เย็นๆ นะครับ บางคนอาจจะไปเที่ยวทะเลนะครับ แต่ผมเลือกสิมาสวนครับ สวนผสมผสานครับ สวนผสมผสานอยู่รอยต่อบางนากับสำโรงเลยครับ ครับ ต้นผงชูรส ตะไคร้ เพิ่งปลูกครับ ใบกะเพราเลยครับ ใบกะเพรา อันนี้บ่แม่นบ่าวนิวนะครับ สวนผสมผสาน อันนี้บักฮุ่งครับ บักฮุ่งพันธุ์ฮอลแลนด์ครับ เพิ่งแต่มาปลูกได้อาทิตย์หนึ่ง ใบกะเพรา ใบกะเพรา พันธุ์ซ้อนแดงครับ ใบกะเพราซ้อนแดง อันนี้ซ้อนสินไซครับ เก็บมาจากข้างโรงงาน อันนี้บักถั่วพุ่ม กำลังเป็นดอกเป็นหน่วย ก็ถั่วพุ่มสลับกับกะเพรา ข้างบนที่เป็นบักบวบครับ มะบวบ เป็นละสี่หน่วย เจอสกัดดาวรุ่งไปอีกหน่วยหนึ่ง แมงเจาะก่อนบ่ใหญ่เจาะ หนึ่งหน่วย หนึ่งหน่วย สองหน่วยนี้ใหญ่แล้วครับ ยาวแล้ว สาม พุ้น เรื่องต้นไม้ สองหน่วย เริ่มยาวแล้ว อันนี้ก็สิเป็นบักถั่วพุ่มครับ เก็บซุมื้อครับ บักถั่วพุ่ม เมื่อวานก็เก็บ นี่ครับ หน่วยใหญ่เลยครับ บักถั่วพุ่ม เกือบส่ำนิ้วก้อย พันธุ์ลายเสือ พันธุ์ลายเสือผ่าน ถั่วครับ ปลูกใหม่ กำลังงามครับ จากฝนบ่ตกมา เป็นเดือนนะครับ หิวน้ำหดเอาครับ ฝนบ่ตกมาเป็นเดือน ฝนเซาแล้วครับ แต่ว่ามื้อวานฝนหลงมาครับ ตกใส่ให้ บักถั่ว บักถั่ว อีถั่วฝักยาวครับ เก็บซุมื้อครับ เก็บซุมื้อ ถั่วฝักยาว เก็บทุกวัน เก็บซุมื้อครับ นี่ครับ นี่ถั่วฝักยาวครับ มันปลูกก่อนครับ มันปลูกก่อน อันนี้เก็บซุมื้อเลยครับ เก็บซุมื้อยังหลายบัดนี้ ออกมาเรื่อยๆ ออกมาใหม่เลย ถั่วฝักยาว เป็นตั้งแต่ดินครับ พุ้น ฮอดยอดเสา อันนี้ปลูกก่อนครับ เป็นหน่วยเบิดแล้ว นี่ เป็นปุ่มเป็นโงนครับ อันนี้ปลูกทีหลังครับ ปลูกไว้สามแถว สี่แถว หนึ่ง สอง สี่แถวนะครับ หดน้ำ หดน้ำจะมีกล้ามท้องนะครับตอนนี้ อันนี้ผักบุ้งครับ ไหนๆ ก็หดบักถั่วอยู่แล้ว เอาผักบุ้งมาปลูกไว้ข้างๆ ฮ่าฮ่า ได้ประโยชน์สองต่อครับ ได้กินบักถั่วพร้อม ได้กินผักบุ้งพร้อม ยาวเหยียด สำหรับเช้าวันอาทิตย์ครับ ออกกะมาสวน ก็มีความสุขที่เห็นมันเจริญเติบโตแล้วครับ คนปลูก คนบ่ปลูกบ่ฮู้ดอกครับ คนปลูกสิฮู้ ใบกะเพรานี่ก็ตัดอาทิตย์ละสองเทื่อครับ ย่านเป็นดอก อาทิตย์ที่แล้วก็ตัดสองเทื่อ คันเป็นดอกมันสิเซางาม ส่ำนี่แหละครับ